มาดูข้อ 107 กันนะคะ ข้อนี้โจทย์ก็ยังคงยาวมากอยู่นะคะ The Revenue Department uses computers to check tax return computations to determine the reasonableness of deductions and for verifying the accuracy of reported income. บอกว่า The Revenue Department ก็คือกรมฝ่ายสรรพากรนะคะ ฝ่ายสรรพากรเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์เพื่อตรวจเช็คการคำนวณคืนภาษี แล้วก็เพื่อพิจารณากำหนดการคืนภาษี deduction คือการคำนวณคืนภาษีที่ยุติธรรมมีเหตุผล และก็เพื่อที่จะตรวจสอบความถูกต้องของการรายงานรายได้นะคะ ตรวจสอบของความถูกต้องของรายได้ที่ถูกรายงานมานะคะ ดังนั้นข้อนี้เรามาดูกัน Revenue Department uses Revenue Department ประธานของประโยค เป็นประธานเอกภพใช้ uses เติม s ได้ถูกต้องนะคะ เป็น present simple verb เอกพจน์ก็ต้องเป็นเติม s ข้อ 1 ถูกนะคะ To check tax return computation คือการคำนวณคืนการคำนวณ computation คือการคำนวณการคืนภาษี ข้อ 2 ก็ถูกนะคะ แล้วข้อ 4 reported income คือรายได้ income คือรายได้ รายได้ที่อะไรอะรายได้ที่ถูกรายงานเข้ามา reported คือมันถูกรายงานเข้ามา ดังนั้นใช้ reported verb 3 ได้ ข้อที่ผิดคือข้อ 3 ค่ะ แล้วมันผิดอย่างไรล่ะ for verifying ข้อเนี้ยพี่วงอีกแล้ว แล้วน้องก็พอวงปุ๊บน้องอาจจะรู้ทันที พี่วง and แล้วมันเป็นเครื่องหมายคอมมา ดังนั้นพี่กำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่คะ นี่คือข้อนี้เจออีกแล้วใน test เดิมเลย บอกแล้วว่าเรื่องนี้ออกบ่อยมาก ก็คือเรื่อง parallel structure ค่ะ แล้วข้อนี้ parallel อะไรล่ะ มันใช้คอมพิวเตอร์อะไรเพื่อ to check to determine และ for verifying ได้ไหมเอ่ย มันต้องเป็น parallel กัน to check to determine ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็น to verify ด้วยค่ะ ดังนั้นข้อ 3 ก็ผิดอย่างง่ายดายเลย ไม่ใช่ for verifying ต้องเป็น to verify ค่ะ ข้อนี้ก็คือ parallel structure นะคะ ง่ายๆ แค่ให้รู้ว่าข้อนี้อย่าลืมเช็ค parallel structure ด้วย มันเจอทั้ง comma และ and แก้จาก for verifying เป็น to verify ค่ะ